เสียงอ่าน status จากเพจเจ็ดเดือนบรรลุธรรม วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าห้าแปด คำโปรย คนเราอยู่ใกล้คนใจเย็นก็สบายตามเหมือนชิดวิมาน แต่เมื่อใจเย็นด้วยตนเอง เหมือนเป็นวิมานเสียเอง ย่อมต้องน่าพึงใจกว่านั้นหลายเท่า หนังสือเจ็ดเดือนบรรลุธรรม ดังตฤณ เนื้อหาเปรียบเทียบสุขจากลมหายใจเกิดดับกับสุขจากเมตตา ธรรมดาคนเราอยู่ใกล้คนใจเย็นก็สบายตาเหมือนชิดวิมานแล้ว แต่เมื่อใจเย็นด้วยตนเอง เหมือนเป็นวิมานเสียเอง ย่อมต้องน่าพึงใจกว่านั้นหลายเท่า ฉันจึงใช้วิธีสังเกตเปรียบเทียบ ระหว่างความสุขที่เห็นลมหายใจเกิดดับกับสุขที่จิตอิ่มในทะเลเมตตาใหญ่ พบว่าสุขจากการเห็นสภาพเกิดดับนั้น โปร่งใสและเย็นสนิท ส่วนสุขจากการแผ่เมตตานั้นขาวละมุนและอบอุ่น ทั้งความสุขโปร่งใสและความสุขสีขาว ต่างก็เป็นสภาพหนึ่งซึ่งเกิดจากเหตุปัจจัยไม่มีความเป็นตัวเองดำรงอยู่ก่อน และไม่อาจดำรงอยู่ในสภาพนั้นตลอดไป ขาดเหตุปัจจัยก็สูญสลายไปตามกาล ความใสกับความขาวนั้นเป็นสิ่งถูกรู้ด้วยใจ ไม่ใช่ใสแบบตาเห็นกระจก ไม่ใช่ขาวแบบตาเห็นสำลี แต่เป็นแบบใจรู้สึกถึงความเป็นตัวเอง ว่าต่างกันอย่างไร และถึงแม้ต่างกัน ความใสกับความขาวก็เข้าพวกกันได้ ลองคิดดูเถอะ ในบรรดาสีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ดำ แดง เหลือง เขียว ไม่มีสีไหนอีกแล้ว ที่ใกล้เคียงกับความใสเท่าสีขาว นี่ทำให้ฉันนึกถึงบัญญัติของพระพุทธองค์ที่ทรงจำแนกกรรมออกเป็น กรรมขาว กรรมดำ และกรรมไม่ดำไม่ขาว กรรมแต่ละประเภทเป็นสิ่งที่รู้สึกได้ด้วยใจ เช่นเดียวกับเวทนานี่เอง ผู้ทำบุญย่อมรู้สึกถึงความสว่าง ผู้ทำบาปย่อมรู้สึกถึงความมืด ผู้เจริญสติปัฏฐานย่อมรู้สึกถึงความโปร่งใสไร้สี เหนือขาว เหนือดำ แต่ความใสย่อมไม่รังเกียจความขาว เมื่อยังมีชีวิตอยู่ไม่อาจหลีกเลี่ยงการทำกรรมกับโลก ก็จะเลือกประกอบแต่กรรมขาว อันเป็นฐานยืนเป็นแรงส่งให้เกิดกรรมไม่ดำไม่ขาว อันใกล้ชิดต่อเนื่องกันอย่างที่สุด โปรดติดตามโพสต์ธรรมะจากคุณดังติน พรุ่งนี้เวลาสองทุ่มตรงนะครับ ที่มาหนังสือเจ็ดเดือนบรรลุธรรม หนังสือประสบการณ์ธรรมะกึ่งนิยาย นิยายที่แต่งขึ้นจากประสบการณ์จริงของเหล่านักภาวนา ผนวกเข้ากับการเจริญสติตามแนวสติปัฏฐานสี่ เรียบเรียงและโพสต์โดยแอดมินโจ๊กยุ้ยขอบคุณครับ